จากโจทย์บอกว่าสวนสาธารณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง 18 เมตร ยาว 24 เมตร แน่นอนวาดรูปก่อนเลย ใส่ความยาวไว้ ความกว้างไว้ กว้าง 18 ยาว 24 จากนั้นทำทางเดินภายในสวน ลักษณะก็คล้ายๆกับกรอบรูปหรือไม่ก็ทีวีของบ้านเราเนาะ มันออกจะน่าเกลียดนิดนึงวาดใหม่ ได้แล้ว ให้สวนทางเดินเนี่ยมีความกว้างเท่ากันตลอดเลย เราก็เลยให้กว้างตรงนี้ เป็น x เมตรละกันนะ เหลือบริเวณสวนที่ไม่รวมทางเดิน ตรงไหนสวนที่ไม่รวมทางเดินก็คือ ข้างในตรงนี้ พื้นที่เป็น 280 จะเห็นว่าไอ้พื้นที่ตรงนี้ มันคือสี่เหลี่ยมผืนผ้าจ้ะ พื้นที่ย่อมเกิดจากกว้างคูณยาว เราก็มาดูว่า อ้าว แล้วมันจะกว้างเท่าไหร่ ถ้าเราพูดกันตรงๆ ตรงนี้คือ 18 เท่ากันตลอดแนวเลยเนาะ แต่มันโดนหักทางเดินเข้ามา x กับ x 18 ก็จะเหลือไม่ถึงแล้ว มันก็จะเป็น 18 ลบ x กับลบ x พูดง่ายๆ มันก็จะได้เป็น 18 ลบ 2x จากนั้นด้านยาว ทำนองเดียวกัน ทั้งหมดเนี้ยเป็น 24 แต่มันโดนหักเข้ามา x กับ x ก็เลยยาวเหลือ 24 ลบ 2x ทีนี้เราไปเขียนเป็นสมการได้แล้ว 280 คือพื้นที่ พื้นที่เกิดจากกว้างคูณยาวก็เป็น 18 ลบ 2x กับ 24 ลบ 2x เท่ากับ 280 แต่เราจะเห็นว่า 18 กับ 2 เนี่ยดึงตัวร่วมได้ ก็ดึงมันออกมา ข้างในเหลืออะไร ดึง 2 ออกจาก 18 ได้ 9 ลบ x อีกวงเล็บหนึ่งก็ดึง 2 ได้ ก็จะเป็น 12 ลบ x เท่ากับ 280 พอดึงออกมาเราจะเห็นว่าตัวร่วมตรงนี้2คูณ2ได้ 4 เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็เลยเอา 4 เนี่ย หารตลอดสมการ เพื่อให้เลขน้อยลง 2คูณ2ได้ 4 ใช่ไหม ก็ตัดกับ 4 ต่อไป 4 ด้านขวา 4 7 28 400 เราก็เลยได้สมการที่น้อยลงว่า 9 ลบ x คูณ 12 ลบ x เท่ากับ 70 แจกแจงสิจ้ารออะไร แบบนี้นะ ก็จะได้เป็น 92 9คูณ12 ได้ 108 ลบ 9x ลบ 12x บวก x กำลัง2ไม่ให้เสียเวลาเอา 70 มาลบเลยเท่ากับ 0 ฟีเจอริงไป 108 ฟีเจอริงกับ 70 ลบ 9x กับลบ 12x จัดรูปใหม่เป็น x กำลัง2ลบ 21x 108ลบ70 เท่าไหร่อ่ะ 38 นะคะ แยกเป็น 2 วงเล็บค่ะ วงเล็บละ x อะไรคูณกันได้ 38 19คูณ2เนาะ แล้ว ตรงนี้เป็นบวก หมายความว่าบวกทั้งคู่หรือลบทั้งคู่ตรงกลางบอกว่าติดลบเพอะ ก็เลยใส่ลบทั้งคู่ x เป็นอะไร เป็น 19 กับ 2พิจารณาอันไหนใช้ได้ สิ่งที่โจทย์ถามหาจงหาความกว้างของทางเดิน ก็คือค่า x ตรงนี้ เป็น 19 ได้ไหม ไม่ได้ เพราะอะไร สวนมันกว้างแค่ 18 คุณจะไปทำทางเดิน 19 มันล้นสวนคุณค่ะ ดังนั้น 19 เลยใช้ไม่ได้ ตอบ 2 เพราะฉะนั้นทางเดิน กว้าง 2 เมตร ต่อไป กล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่ง มีพื้นที่ก้นกล่อง ยังไม่อ่านวาดรูปกล่องก่อน นี่ได้กล่องเนาะ แล้วทีนี้ทำให้มันเป็น3มิตินิดนึง เบียวๆนิดนึง พื้นที่ก้นกล่องคือตรงไหน ก็คือข้างล่างตรงนี้ เป็น 120 มันเกิดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ ความยาวรอบปากกล่องเป็น 46 อะไรคือความยาวรอบปากกล่อง เดี๋ยวเราไปดูกัน คือตรงนี้ไงจ๊ะ ลักษณะก็คือความยาวรอบรูปเนาะ ความยาวรอบรูปคือ 2 คูณกว้างบวกยาว แต่เผอิญว่า ความยาวรอบปากกล่อง มันก็น่าจะสอดคล้องกับ ความยาวที่ก้นกล่องมันน่าจะเท่ากันนะ เราก็เลยให้ด้านนี้เป็น x เลย กว้างเป็น x เราไปดูความยาวรอบปากกล่องมันใช้สูตรว่า 2 คูณกว้างบวกยาว ซึ่งโจทย์บอกว่าเป็น 46 ค่ะ กว้างของเราเป็น x เราก็เลยได้เป็น 2 คูณ x บวกยาวเท่ากับ 46 เราอยากรู้ว่ายาวเป็นเท่าไหร่ เราก็เลยเอา 2 ไปหาร x บวกยาว 2 หาร 46 ได้ 23 จึงทำให้ยาวเป็น 23 ลบ x เอามาใส่ โจทย์บอกอะไรมาอีก ตรงนี้ไงยังไม่ได้ใช้เลย พื้นที่ก้นกล่อง พื้นที่เกิดจากอะไร กว้างคูณยาว กว้างก็มีแล้ว ยาวก็มีแล้ว ใช้ซะ ก็เลยเป็น x คูณ 23 ลบ x เท่ากับ 120 แจกแจงนะ เป็น 23x ลบ x กำลังสองเท่ากับ 120 ย้าย x ไป ย้าย x กำลังสองไปก็เป็น x กำลังสองลบ 23x บวก 120 เท่ากับ 0 แยกเป็น 2 วงเล็บ x คูณ x นะ อะไรเนาะคูณกันได้ 120 ทด คิดได้แล้ว 8 1 8 8 5 40 ก็เลยได้ 8 กับ 15 เพื่อให้ตรงกลางเป็น 23 เป็นลบทั้งคู่ ทีนี้เราก็ต้องคิดแล้วว่าเราจะใช้ 8 หรือ 15 ดี เราก็ไปแทน ถ้าเราใช้ตรงนี้เป็น 8 23 ลบ 8 ได้ 15 เอ้ย มันใช้ได้ แต่ถ้าเราแทนตรงนี้เป็น 15 ตรงนี้ได้ 8 มันจะเป็นไปได้ไหมว่ายาว 15 กว้าง 8 ไม่ได้เนาะ เรากำหนดให้ x เป็นกว้างไง เราก็เลยให้กว้างเป็น 8 ยาวเป็น 15 คำถามถามว่า จงหาความกว้างของกล่องใบนี้ได้ยังอ่ะ ก็เมื่อกี้ไง x เป็น 8 ยาวเป็น 15 ตอบแล้ว เพราะฉะนั้นกล่องกว้าง 8 เซนติเมตร